สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ มารีวิวอีกเหมือนเคยนะคะ คันนี้เป็นรถ Nissan Almera นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ใส่ด้วยกันได้ อันนี้เป็นงานหุ้มเบาะแบบสวม พร้อมปูพื้น หก ดี นะคะ ตัวนี้สีไวน์แดง สีไวน์แดงก็คือจะออกแดงประมาณนี้เลยอะค่ะ ออกเข้มๆ ออกหรูหราหน่อยนะคะ สีนี้ นี่คือสวมทับคลุมเบาะเดิมแบบไม่ลอกของเดิมนะคะ วันหนึ่งไม่ใช้ก็คือถอดออกได้กลับใช้เบาะเดิมๆได้นะคะ นี่คือสวมทับนะคะ นี่สวมงานสวมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คลุมเหมือนเราสวมปลอกหมอนนะคะ ลูกค้า ก็สวมเพื่อรักษาเบาะเดิมกันเลอะกันฝุ่นนะคะ ได้เป็นด้ายไนลอนอย่างดีนะคะ แบบหนาเลยสำหรับเย็บหุ้มเบาะโดยเฉพาะนะคะ ส่วนตัวนั่งก็เป็นแบบนี้เลย ไปตามรูปทรงนะคะ รายการที่สองก็จะเป็นปูพื้น หก ดี นะคะ นี่งานของคาไบนะคะ หนานูน มีกระเป๋าข้าง มีตัวล็อกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงไหนที่มันมีหมุดเราก็จะเจาะรูเพื่อทำล็อกกับตัวล็อกเดิมให้ด้วยนะคะ ด้านข้างก็ปิดเต็มแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วย ด้านหลังนะคะ ปูพื้นสวยมาก เพราะว่าเราทำงานทางร้านนะคะ ออกแบบสวยนะคะ ดูนะคะ เรามีมี layer ขึ้นมาเพื่อปิดไปถึงใต้เบาะเลย ด้านข้างนะคะ นี่ดูงานมีมิตินะคะ ปิดเต็มจนถึงด้านข้างมีตัวล็อกด้วย ฝั่งนู้นก็เช่นกันนะคะ ส่วนนี้ก็คือเบาะหลัง สวมทับเหมือนเดิมนะคะ คลุมเบาะเดิมไม่เสียเบาะเดิม สีนี้นะคะเป็นสีที่ฮิตมากในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ อันนี้เราอยู่ที่โรงงานลาดพร้าวนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เป็นโรงงานผู้ผลิตโดยตรงเลย ที่จอดรถกว้างขวางนะคะ สะดวกสบาย หากคุณมาเนี่ยหามาเลือกสีเลือกลายแล้วก็รอรับกันได้เลยนะคะ ก็คือผลิตสดติดตั้งให้ฟรีเลยนะคะ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าเข้าเพจ Facebook CARBRIGHT Product ก็ได้ มีทั้งเพจภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ